ที่กระทรวงมหาดไทยกำหนดนโยบายในการดำเนินงาน ด้านการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ เพื่อบรรลุเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกและการดำเนินงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของประเทศตามนโยบายของรัฐบาลโดยดำเนินการตามโครงการ จัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยมีเป้าหมายเพื่อลดขยะเปียกในครัวเรือน ลดก๊าซเรือนกระจกลดภาวะโลกร้อน และสร้างคาร์บอนเครดิตให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งจะเป็นรายได้ขององค์กรปกครองท้องถิ่นต่อไปในอนาคต จังหวัดชุมพร ได้มอบหมายนายอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ดำเนินการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน ให้ครบในการดำเนินงานดังนี้ 1. ใช้ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ผู้นำโดยธรรมชาติคณะกรรมการหมู่บ้านและกลุ่มพลังมวลชนทุกรูปแบบในพื้นที่ ได้ดำเนินการจัดทำเป็นต้นแบบเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับครัวเรือนอื่นๆ 2. ให้นายอำเภอมอบหมายคณะกรรมการหมู่บ้านหรือกม.ร่วมกับอสม.ประจำหมู่บ้านรับผิดชอบครัวเรือนภายในหมู่บ้านที่ชัดเจนซึ่งจะมีครัวเรือนรับผิดชอบคนละประมาณ5ครัวเรือน และให้ผู้รับผิดชอบครัวเรือน ลงไปชี้แจงทำความเข้าใจถึงประโยชน์การจัดทำวิธีการใช้พร้อมเชิญชวนให้สมัครเข้าร่วมโครงการด้วยความสมัครใจ 3. ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นลำดับต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
อำเภอเมืองชุมพร นายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำชุมพร และกำนันตำบลปากน้ำค่ะ
ที่เป็นแกนในการดำเนินการ ก่อนที่จะมาถึงวันนี้ งานในวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก และเป็นเจตนารมณ์ ของท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย โดย นโยบายของรัฐบาลและนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ดำเนินการเรื่องนี้ให้เป็นรูปธรรม ในโอกาส ครบรอบ 130 ปีกระทรวงมหาดไทย กระทรวงมหาดไทยนั้น ได้ มี องค์ปฐมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ก่อตั้งขึ้นมา แล้ว และมีกำนันคนแรก ขึ้นมาในคราวนั้น อยู่ที่ ตำบล พระนคร จังหวัดกรุงเก่า ก็คือ อำเภอบางปะอินปัจจุบันจังหวัด พระนครศรีอยุธยาขณะนี้ หลายท่านก็คงจะทราบที่ไปเรียนที่เข้าไปในโรงเรียนกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ130 ปีแล้ว ในขณะที่องค์ปฐมเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ท่านทำงานอยู่ที่กระทรวงศึกษาธิการ
รักชุมพรหลงชุมพร คนชุมพรน่ะจริงใจไมตรี เลก็งามน้ำท่าก็ดีจะหาที่ไหนมามี เหมือนที่ชุมพร เมืองมะแม่บนตรา12นักษัตร ปูมประวัติศาสตร์ถึงพันกว่าปี เจออุทกภัยวาตภัยตั้งหลายทีแต่ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้
เป็นเพราะบารมีกรมหลวงชุมพร สอนให้เราเป็นคนอดทนแน่วแน่
ร่วมกันพัฒนาบนคุณค่าความสุขแท้ด้วยการเพื่อแผ่ให้แก่กัน
โครงการพ่อหลวงที่น้องใหญ่ ที่ทำให้ร่มเย็นเป็นสุขสันต์พอฝนตกไม่มีแล้วน้ำท่วมใหญ่ พระเมตตาล้นใจข้างในนั้น
รักชุมพรบ้านของเรา ป่าภูเขาพรางพราวพืชพันธุ์ดินอุดมแดดลมช่วยกันปลูกอะไรก็พลันงอกงามทั้งปี รักชุมพรหลงชุมพร คนชุมพรน่ะจริงใจไมตรี เลก็งามน้ำท่าก็ดีจะหาที่ไหนมามี เหมือนที่ชุมพร งานแข่งเรือขึ้นโขนชิงธงยิ่งใหญ่
หาดทรายรีน้ำใสชวนไปชมวิว
ที่เกาะร้านเป็ดร้านไก่ฉลามวาฬว่ายน้ำชิวๆ
ที่ประทิวเรามีแกรนแซนดู
โรบัสต้าชุมพรใครก็ยกย่อง
หอมหวานทุเรียนหมอนทองต้องซื้อมาตุน
กินรังนกสักถ้วยเติมพลังเอาไว้เป็นทุนแล้วไปลุ้นขึ้นประตูสวรรค์กันโครงการพ่อหลวงที่น้องใหญ่ ยิ่งทำให้